It was a hot August day, and they got thirsty. Thinks he's got an impossible problem, but I believe
must have dreams. Maybe you just need a little fire, a little encouragement.
I'm back at Apple, loving every day of it.
And they do the same fundamental things as everyone.
I think it's so important that business has.
Here's a good phrase to note.
Thank you very much.
And we're going through some turmoil in the markets.
So how many of you would like to have a lot more money?
Can sell across the board.
Of positive thinking and the power of positive expectancy.
But the problem with that, of course, is you take the free puff and then you have to go around looking for another cigar button.
การเอาชนะใจตัวเองนะคะ ที่เกี่ยวกับการพูด
สิ่งหนึ่งที่ท่านอาจารย์บอกคือว่าเราต้องออกมาเผชิญกับโลกภายนอก
ต่อให้เราเก่งแค่ไหน ถ้าเรา present ไม่ได้ ก็เท่ากับไม่เก่ง
วิธีการที่จะนำไปใช้นะคะ เพื่อจะก้าวขึ้นมาเป็นวิทยากรมืออาชีพได้จริง
ใช้เทคนิคเรียนรู้เทคนิคต่างๆ ที่อาจารย์สอนหรือรุ่นพี่สอนเอามาปรับใช้กับตัวเอง
ยังไงเราก็จะต้องเป็นวิทยากรมืออาชีพให้ได้ค่ะ
เราต้องนำความสำเร็จในชีวิตกลับไปใช้ในด้านทักษะการพูด
มั่นใจมากค่ะว่าการมาครั้งนี้เราได้ประโยชน์ในการพูดต่อหน้าสาธารณชนได้ดีจริง ๆ ค่ะ
คือผมเห็นภาพตัวเองเนี่ยขึ้นมาพูดคือผมจะถ่ายกับอาจารย์ ในเวทีระดับสังคม คือระดับประเทศและระดับสุดท้ายระดับโลกครับ
There can be miracle when you believe.
เปิดโอกาสตัวเองนะคะ ให้มีโอกาสได้เข้ามาลองเรียนรู้กับทางที่นี่นะคะ ดีมากๆเลยค่ะ
อยากให้ลองมาดูนะคะ ได้ลองมาดูได้ลองมาสัมผัส
คุณจะได้มันกลับไป 100% 1000% ล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ
คุณทำได้ถ้าคุณเชื่อว่าคุณทำได้